สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัว Apple TV รุ่น Third Generation นะครับหรือว่าตัว Apple TV รุ่นที่ 3 กันนะครับ ตัวนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ ตัวกล่องนะครับก็รอบๆก็จะบอกรายละเอียดนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับในส่วนต่างๆนะครับ อย่างด้านนี้นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับว่าสามารถรองรับ Wi-Fi ในระบบ N ได้แล้วนะครับผม การต่อส่งภาพแบบHD นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับก็จะรองรับภาพได้ถึง 1080p นะครับผมถ้าเป็นตัวเก่าก็ได้แค่ 720p นะครับผม ด้านนี้นะครับก็จะบอกถึงว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณสมบัติต่างๆของ Apple TV นะครับคร่าวๆให้เรานะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูเพลงหรือว่า วิดีโอต่างๆนะครับ จากตัวเครื่องนะครับ iPhone iPad iPod อะไรอย่างนี้นะครับ ดูได้หรือว่าสามารถดูใน Channel ออนไลน์ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะบอกถึงนะครับคุณสมบัตินะครับหลักๆของตัว Apple TV เองนะครับผม ก็ เท่าที่เห็นก็จะเป็นนะครับบอกถึงสามารถดูรายละเอียดภาพได้สูงถึง 1080p นะครับก็ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเรื่องความละเอียดเข้ามานะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน AirPlay นะครับก็คือฟังก์ชันMirror นั่นเองนะครับ การสะท้อนภาพจาก iPhone หรือ iPad นะครับขึ้นไปอยู่บนจอโปรเจคเตอร์หรือว่าทีวีนะครับที่เราต่อตัว Apple TV เข้าไปนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของดูเป็น Channel ด้วยนะครับ พวก YouTube นะครับ Vimeo อะไรพวกนี้นะครับ สามารถดูออนไลน์ได้ผ่านทางตัว Apple TV ได้เลยนะครับ การกระจายของ iTunes นะครับ เราสามารถดู ข้อมูลต่างๆนะครับ บนเครื่อง Mac หรือว่า PC ได้นะครับ ผ่านทาง iTunes นะครับ ถ้าเราเปิดiTunes Sharing ไว้นะครับ มันก็จะ สามารถดูข้อมูลต่างๆ ทั้งเรื่องเพลงนะครับ หรือว่าภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่อง Mac หรือว่า ตัว PC ของเราได้นะครับผม นั้นก็จะบอกถึงการรองรับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รวมถึงพอร์ต Ethernet ด้วยนะครับผม อันนี้ด้านล่างก็จะบอกถึงApple Remote ก็คือเราสามารถใช้ตัวรีโมท ตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ของเครื่องมันเองที่มากับตัวมันเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรีโมทที่เราซื้อมาจากร้าน UStore นะครับหรือว่า Apple Shop นะครับหรือว่าจะเป็นรีโมทของ Apple TV ตัวเก่าอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถให้มัน pair กับตัว Apple TV ตัวนี้ได้ด้วยนะครับผม โอเค ด้านขวาก็จะเป็นบอกถึง Serial นะครับของตัว Apple TV เองนะครับ เราสามารถใช้ Serial ตรงนี้เนี่ยไปดูเรื่องการประกันได้เลยนะครับผมในเว็บ apple.com นะครับ ในตัว ของตัว Apple TV เองมันก็จะมี Serial ตัวนี้ฝังอยู่ในตัวของApple TV ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับ เปิดออกมานะครับ มีอะไรบ้างดูนะครับก็จะมีตัว Apple TV นะครับ หลักๆก่อนนะครับตัว Apple TV นะครับ ตามด้วยรีโมทนะครับ รีโมทนะครับ ด้านล่างของกล่องนะครับก็จะมีเป็นตัวสาย power นะครับผม สาย power นะครับ ตัวสาย power ตัวนี้นะครับของแท้นะครับสังเกตดูนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูเห็นไหมไม่เห็นนะครับก็ จะบอกถึงนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ วัตต์จำนวนแอมป์นะครับของไฟกระแสไฟที่จะเข้าไปตัวของ Apple TV นะครับตัวนี้มันก็จะบอกละเอียดนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ อันนึงก็คือคู่มือนั่นเองนะครับผม คู่มือนะครับในคู่มือมีอะไรบ้างนะครับ ก็แกะออกมาดูนะครับ ก็จะมีอยู่3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือคู่มือของผลิตภัณฑ์นั่นเองที่สำคัญนะครับก็บอกถึงรายละเอียดต่างๆของผลิตภัณฑ์นะครับผม อย่างที่2ก็จะเป็นสติกเกอร์ของ Apple เองนะครับ นี้นะครับ ตัวที่3สำคัญที่สุดเลยก็คือคู่มือการติดตั้งนะครับการตั้งค่าต่างๆแล้วก็รายละเอียดนะครับของตัว Apple TV เองนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว Apple TV กันนะครับ ตัว Apple TV นะครับ แกะมาดูนะครับ สังเกตนะครับด้านหน้ามันก็จะเป็นตัวรับอินฟราเรดนะครับ IR เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมส่วนด้านขวานะครับจะเป็นเซนเซอร์ power นะครับจะบอกถึง ไฟนะครับ ว่าติดหรือไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ ของตัว Apple TV เองนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นโลโก้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตต่างๆนะครับผม ก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตของตัว power นะครับ ก็ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพอร์ต HDMI นะครับ เอาไว้ให้เราต่อ จากตัว Apple TV นะครับ โดยใช้สาย HDMI เนี่ยต่อเข้าตัวของ ทีวีเอง หรือว่าจะเป็นตัวของโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น USB นะครับ ก็เอาไว้ส่งผ่านข้อมูลนะครับ เอาไว้อัปเดต ซอฟต์แวร์ต่างๆของ Apple TV เองนะครับผม ช่องนี้นะครับ Optical Audio นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ เวลาเรา ต่อสาย Optical Digital เนี่ยของ Home Theater นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเสียบต่อเข้าไปได้นะครับ หรือจะใช้ตัวOptical Digital เนี่ยต่อเข้าไปในตัว Mixer ก็ได้นะครับ เพื่อปรับเสียงนะครับ ระดับเสียงต่างๆได้นะครับ ด้านขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบ Ethernet นั่นเองนะครับผม ไว้ต่อสายแลนนั่นเองนะครับ เพื่อให้ Apple TV ใช้งานได้นะครับ ผ่านวง Wi-Fi นะครับผม คราวนี้อุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมี ที่ใช้กับ ตัว Apple TV เองนะครับ ก็จะมีเป็น สาย HDMI นะครับ ก็ เอาไว้ต่อเข้ากับตัว ทีวีนะครับ ที่มีความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็เอาไว้ต่อเข้าตัวโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมี ช่องเสียบของ HDMI ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม หรือถ้าเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นเก่าๆที่เป็น ตัว VGA นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว ATV Pro นะครับ ใช้ต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมก็ด้านหลังของตัว Apple TV เองก็จะมีตัว Serial Number ฝังอยู่ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ เราเช็คจากตรงนี้ก็ได้นะครับผม นี่แต่ติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เช็คประกันได้นะครับผม ตัว Apple TV นะครับ จะรองรับ Wi-Fi ในระบบ A B G และ N นะครับผม ส่วนการสตรีมภาพขึ้นบนApple TV เนี่ย เราจะใช้ได้แค่ตัว A G แล้วก็ N เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว B นี่เราจะใช้สตรีมมิ่งไม่ได้นะครับ ถ้าใครใช้ Wi-Fi ระบบของตัว B อยู่ก็มันจะใช้ไม่ได้นะครับ วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อของ Apple TV นะครับ เพื่อให้ใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆนะครับผม ขั้นแรกเลยเราก็ต่อสายไฟนะครับ ที่ช่องด้านซ้ายมือนี่นะครับ นะครับ แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปต่อ กับไฟบ้านนะครับ ปกตินะครับ อันดับที่2นะครับ ให้เราเอาสายนะครับ HDMI นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ที่ช่องด้านบนนี้นะครับ ช่องเสียบ HDMI นะครับ ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาปลายด้านของสาย HDMI อีกอันนึงเนี่ยนะครับ ไปเสียบกับจอทีวีหรือว่าโปรเจคเตอร์นะครับ ที่มารองรับ HDMI นะครับผม ถ้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ตัวเก่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่าให้เอาตัวATV Pro เนี่ยมาแปลงก่อนนะครับ ให้เป็น VGA ก่อนแล้วค่อยไปเสียบที่โปรเจคเตอร์ตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น VGA เสียงก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้สายOptical Digital เนี่ยเสียบตรงช่องOptical Audio ตรงนี้นะครับ ช่วยเสริมได้เพิ่มเสียงได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในตัวของ Apple TV เองเนี่ยก็จะทำงานผ่านระบบ Wi-Fi ได้เองอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ หรือถ้าอยากให้ใช้เน็ตได้แรงขึ้นบ้านเรามีตัวสายแลนนะครับ อยู่แล้วก็นำมาเสียบในช่องนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ โอเค ตัวนี้ผมก็จะอธิบายไว้คร่าวๆนะครับ